สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา ถอดตัวฟิลเตอร์ของ แอร์ ซัมซุง สามเหลี่ยมนะครับ ก็คือเราจะถอดฟิลเตอร์มาล้างนะครับ ก็มาดูวิธีการถอดว่า มันถอดยังไงนะครับ แล้วก็ทำยังไง ตัวฟิลเตอร์รุ่นนี้มันจะอยู่ด้านบนนี้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาถอดกันเลยครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ฟิลเตอร์แอร์นะครับของตัว ซัมซุง ก็เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับ อันนี้จะเป็นด้าน นะครับด้านหน้ามันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ข้างบนแล้ว ก็ วิธีแกะนะครับ มันจะมีตรงนี้ นี่นะครับ ก็ให้ดึงตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็มาดึงกันนะครับ หลุดแล้วครับนี่ครับ ดึงไม่ยากนะครับ ดึงง่ายๆเนี่ย ดึงแล้วก็หลุดออกมาเป็นแผงอย่างนี้ก็ไล่ดึงไปเรื่อยๆนะครับเนี่ย ดึงนะครับ ดึงเสร็จก็ยกออกมาสังเกตนะครับ ฝุ่นเยอะมาก ฝุ่นเยอะมากนี่ครับ ก็ยกออกมานะครับ ทีนี้เราจะ ทำความสะอาดนะครับ โดยการใช้ ผมใช้ฝักบัวแล้วกันนะครับ ฉีดได้เลยนะครับ เราใช้อุปกรณ์ที่ บ้านเรามีนะครับ ไม่ต้องว่าใช้เครื่องฉีดน้ำหรืออะไรที่มันดูวุ่นวายฟุ่มเฟือยนะครับ ฉีดไปเลยครับนี่ครับ เห็นไหมครับ ภาพหลุดออกมาแล้วครับ ฉีดไปเลยครับ ส่วนใหญ่ฝุ่นมันจะเกาะอยู่ด้านนอกนะครับ ด้านนอกก็คือฝั่งนี้นะครับ นะครับ เราก็จะพยายามเน้นฉีดจากข้างในออกไปนะครับ เรียบร้อยครับ เท่านี้ หลังจากเราฉีดน้ำเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะเอาลมช่วยเป่านะครับ ผมจะใช้ตัวนี้นะครับ เป็นตัวช่วยเป่า ใครไม่มีตัวนี้ไม่ต้องซีเรียสนะครับ เราใช้วิธีเช็ดให้แห้งหรือปล่อยทิ้งไว้ให้แห้งก็ได้เหมือนกันนะครับ ไม่ต้องซีเรียส แต่เพื่อความรวดเร็วพอดีผมมีละ ผมก็เอาตัวนี้ช่วยเป่านะครับ นี่นะนี่ครับ เอาละ ผมก็จะเอาผ้าแห้งนะครับเช็ดซ้ำอีกรอบหนึ่ง นี่นะครับก็ประมาณนี้เช็ดไปนะครับระวังอย่าให้ ตัว ฟิลเตอร์มันได้รับความเสียหายอย่าให้มันขาดนะครับตัวนี้ครับ นี่ครับ ตัวนี้มันจะเป็นลักษณะเหมือนมุ้งลวดนะครับ มุ้งลวด รูเล็กๆนะครับ นี่ครับประมาณนี้ได้แล้วนะครับ มันก็ไม่ได้แห้งสนิทนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับถือว่าใช้ได้นะครับให้มันไม่มีน้ำหยดน้ำย้อยก็โอเคแล้ว นะครับเดี๋ยวเราก็ จะไปทำความสะอาดตัวแอร์นะครับเมื่อกี้มันมีฝุ่นเกาะอยู่ จะเห็นว่าที่เราแกะเมื่อครู่นะมันก็มีฝุ่นเกาะอยู่เต็มหมดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะใช้เจ้าตัวเป่าลมนะครับช่วยอีกนิดหนึ่งนะครับ ใครไม่มีไม่ต้องซีเรียสนะครับ เอาผ้าเช็ดได้นะครับตัวนี้ หรือว่าเอาแปรงปัดๆก็ได้นะครับ นี่ครับ แค่เป่าเป่ามา ผมเตรียมผ้าไว้แล้วผมจะเอาผ้าช่วยเช็ดอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นผ้า ชุบน้ำบีบให้แห้งครับบีบให้มันหมาดๆนะครับนี่ครับ ก็เช็ดเช็ดมันหน่อยนะครับ ผมเช็ดพลาสติกนะครับ ไม่ได้ตัวนี้ไม่ต้องไปยุ่งมันนะครับตัวนี้นะครับผมเช็ดในส่วนของพลาสติกนะครับเท่านั้นเอง นี่ครับ เท่านั้นเอง ครับทีนี้จะเป็นการใส่ฟิลเตอร์กลับเข้าไปนะครับวิธีการก็ เราจะใส่จากด้านในก่อนนะครับ นี่นะครับปกติมันจะอยู่อย่างนี้นะครับวางอย่างนี้นะครับ คือเราจะใส่จากข้างในนี้ก่อนนะครับก็เรายกฟิลเตอร์ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แต่สังเกตว่ามันจะมี เป็น ร่องพลาสติกนะครับ เดี๋ยววางดีกว่านะ เราจะสังเกตว่ามันมีตัวนี้นะครับนี่นะครับตัวนี้ นะครับตามจุดเดี๋ยวเราจะเสียบเข้าไป ในร่องนี้นะครับร่องนี้นะครับ นะครับมันก็จะมีร่องของมันนะครับเราก็เสียบเข้าไปเลยครับเสียบเข้าไปก่อน นะครับวางอย่างนี้นะครับ ให้ยึดหัวท้ายก็ได้นะครับนี่ครับยึดหัวท้ายตัวนี้ก็ได้นะครับ นี่นะครับวางเข้าไปอย่างนี้นะครับให้ดูเลย อันนี้ผมยังไม่ผมแค่วางตั้งไว้เฉยๆนะครับ ครับหลังจากนั้นก็ เราก็ เอามันลงอย่างนี้นะครับ นี่ครับ นี่นะครับ แล้วเมื่อมันลงแล้วเราก็ค่อยๆกดนะครับ นี่ครับ กดล็อกไปแล้วหนึ่งตัว นี่ครับ กดล็อกไปเรื่อยๆครับ มันจะมีตัวล็อก สังเกตนะครับ เนี่ยสังเกต มันจะมีสัญลักษณ์อย่างนี้เนี่ยครับ ตัวล็อกของมันนะครับ เนี่ย นี่ครับ มันจะมีสัญลักษณ์อย่างนี้ครับ กดไปเลยครับ ตามสัญลักษณ์นี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็ตรงนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งเห็นไหมครับ สัญลักษณ์ กดเลยครับ นะครับ แล้วก็เช็คความเรียบร้อยรอบๆอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่ามันลงล็อกดีไหม นะครับ โดยเอามือลูบดูนะครับ มันจะต้องเสมอกันนะครับ โอเค เป็นอันเสร็จครับ วิธีการ ถอดล้างฟิลเตอร์ของแอร์ซัมซุงสามเหลี่ยมนะครับ สวัสดีครับ